วันนี้มาแรง เพราะว่าเจอมาเยอะค่ะ2 วันที่ผ่านมา มีความรู้สึกว่าพวกมึงเป็นบ้าอะไรกันวะ มึงทำไมไม่ไปช่วยกันพัฒนาประเทศทำไมไม่ไปช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนเขากำลังลำบาก มึงมาตั้งหน้าตั้งตาหาเหตุผลในการที่จะบอกว่าอย่าทำเลยดิฉันนั่นเลย แม้กระทั่งสื่ออย่างไอหัวโล้นนะคะดิฉันบอกว่ากะโหลกหนาขนาดผมยังไม่กล้าแทงขึ้นมาเลย นะคะสิริกัลลาตอนนี้เนี่ยนะคะ top form ที่สุด เพื่อไทยเนี่ยนะคะส่งมากี่คนกี่คนโดนสิริกัลลาฟาดหมด สิริกัลลาคนเดียวเอาอยู่หมด มาดีเบตกันเลยมาเลย มึงบ้าป่ะไอ้โรด มึงบ้าป่ะ มึงกินอะไรลงไป เคยอยู่ไว้ได้กินวันละ3 เวลา ไปอยู่ที่นั่นค่อยมึงแดก5 เวลาเหรอคะ คือถ้าเกิดว่าเขาทำได้เนี่ย มึงจะตายใช่ไหม เพราะมันผิดหวัง นะคะมึงผิดหวังใช่ไหมที่เห็นเขาได้เป็นรัฐบาล มึงผิดหวังใช่ไหมที่เห็นเศรษฐาได้เป็นนายก มึงผิดหวังใช่ไหมที่เพื่อไทยเนี่ยจะได้ทำนโยบายที่ในที่สุดเนี่ยคำว่าสูญพันธุ์เนี่ยนะคะมึงลบออกไปจากพจนานุกรมเลย นะคะการช่วยกันพัฒนาประเทศดิฉันบอกตรงๆเลยนะไม่ได้เรื่องยากเลยมึงอย่าขวางคลองแค่นั้นเองค่ะ มึงอย่าเป็นจระเข้ขวางคลองเท่านั้นเองค่ะ แล้วมึงอย่าเอาตีนราน้ำเท่านั้นเองค่ะ นะคะปล่อยให้ประชาชนเนี่ยเขาได้รับผลประโยชน์ของเขาบ้าง ไม่ใช่เอาภาษีประชาชนเนี่ยไปบำรุงบำเรอคนมีอำนาจจนหมด จนในที่สุดแล้วกูเนี่ยต้องมาแกะกัดก้อนเกลือกิน พอจะมีรัฐบาลหนึ่งที่มาช่วยปลอบประโลมนะฮะตบหัวตบหัวตบหัวใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวรัฐบาลช่วยเนี่ย มึงก็มาค้านกันทำหา นะคะแล้วไอ้ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยดิฉันบอกว่าอยากรู้ว่าจะพัฒนาประเทศยังไงดิฉันบอกเลยค่ะมึงไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะมึงอยู่เฉยๆไม่ออกมาขวางนู่นนี่นั่นประเทศพัฒนาแน่นอนค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำหาอะไรเลย นะคะมึงอย่าทำดีกว่า ปล่อยให้เขาทำไปเขาเป็นรัฐบาล ถ้ามันอึดอัดใจนะต้องเอานู่นนี่นั่นมาโพสให้กูเห็นไม่ต้องเลยค่ะมึงรออีก4 ปีถ้ามึงแน่จริง4 ปีข้างหน้าเขาก็เลือกมึงมึงก็เป็นไป และดิฉันจะพูดไว้ตรงนี้เลยค่ะว่าถ้า4 ปีข้างหน้าเพื่อไทยไม่สามารถได้เป็นรัฐบาลดิฉันก็เป็นฝ่ายค้านค่ะ ก็เป็นฝ่ายค้านมาตลอดนะตั้งกี่ปีตั้ง8 ปีเป็นฝ่ายค้านมาตลอด4 ปีแรกไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแต่ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล4 ปีต่อมาเป็นฝ่ายค้าน นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ดิฉันมีโอกาส พรรคที่ฉันเลือกได้เป็นรัฐบาล นะถ้าไม่อวยเนี่ยดิฉันบอกว่ากูก็ผิดปกติไหม นะเพราะฉะนั้นดิจิตอล 10,000 บาทดิฉันเชียร์สุดใจ และอยากบอกทุกคนเลยนะคะว่าทุกคนต้องส่งเสียงนี่คือผลประโยชน์ของเรา ซึ่งได้โดยผ่านรัฐบาล นะคะ วันนี้มาแรงเพราะว่าเจอมาเยอะค่ะ2 วันที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าพวกมึงเป็นบ้าอะไรกันวะ มึงทำไมไม่ไปช่วยกันพัฒนาประเทศทำไมไม่ไปช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนเขากำลังลำบาก มึงมาตั้งหน้าตั้งตาหาเหตุผลในการที่จะบอกว่าอย่าทำเลยดิจิทัลวอลเล็ตแม้กระทั่งสื่ออย่างไอหัวโล้นนะคะดิฉันบอกว่ากะโหลกหนาขนาดผมยังไม่กล้าแทงขึ้นมาเลย นะหรือไอ้พวกสื่อนะคะที่เคยมากินบนเรือนขี้รถหลังคาซีโร่อย่างนี้นะไอ้ถึกงี้นู่นนี่นั่นแต่ละคนเนี่ยที่ออกไปจาก Voice เนี่ย วันนี้ดิฉันบอกว่าคุณไม่ต้องอวยไว้หรอก แต่ที่พูดเนี่ยนะคะกรณีของโหดิฉันบอกว่าสิริกัลลา นะคะสิริกัลลาตอนนี้เนี่ยนะคะ top form ที่สุด เพื่อไทยเนี่ยนะคะส่งมากี่คนกี่คนโดนสิริกัลลาฟาดหมด สิริกัลลาคนเดียวเอาอยู่หมดมาดีเบตกันเลยมาเลยมึงบ้าป่ะไอ้โรด มึงบ้าป่ะมึงกินอะไรลงไป เคยอยู่ไว้ได้กินวันละ3 เวลาไปอยู่ที่นั่นค่อยมึงแดก5 เวลาเหรอคะ พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ฉันบอกว่ามึงอะยิ่งกว่าหูหนวกตาบอดอีกมึงดูบ้างว่าเวลาดีเบตเนี่ยคือคนนึงเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ชายและอีกคนนึงอายุยังน้อยและเป็นผู้หญิงเขาก็ต้องให้เกียรติแหละเขาจะฟาดฟันแล้วสุดท้ายลุกขึ้นตบกันไหม และการที่มึงอวยเนี่ยฉันบอกว่ามึงฟังดูบ้าง นะคะระหว่าง CEO กับเด็กฝึกงานน่ะแล้วมาดีเบตกันน่ะถ้ามึงมีสมองมึงมีตามึงก็จะรู้ว่าใครเด่นใครด้อย แต่คนเนี่ยเขาไม่ได้ไปจับประเด็นตรงนั้นเขาแค่อยากจะเห็น ว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ค้านเนี่ยคือคุณมีเหตุผลอะไรส่วนคนที่อยากจะทำเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่ทำแล้วมันจะดี ทำไมไม่คิดตรงนี้มามองทำไมว่าโอ้โหส่งมากี่คนสิริกันลา สิริกันลาฟาดเรียบฟาดหาอะไรคะ ดิฉันบอกเลยว่ามึงดูยังไง อันนั้นไม่ว่านะแต่กำลังจะถามว่าแทนที่พวกมึงเป็นสื่อ มึงจะออกมาพูดถึงประเด็นข้อดีข้อเสียของสิ่งที่เขากำลังถกกันมึงเสือกมาบอกว่าโอ้โหอีกคนเนี่ยเก่งฟาดเรียบเพื่อไทยส่งมากี่คนฟาดเรียบกูไม่อยากจะด่า นะคะ คือวันนี้คือสุดๆอ่ะแบบเฮ้ยมึงไม่ได้กินบนเรือนแล้วขี้รดหลังคานะ เมื่อกินบนเรือนแล้วเอาส้วมเข้าไปทั้งส้วมเลยมึงจะบอกให้ส้วมที่ว่าก็อยู่ในปากมึงนะอ้าปากออกมาไหลออกมาเลยบอกให้ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่พูดถึงเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย ถ้าพูดดีนะคะคุณก็เข้าตัว คุณอย่าลืมนะคะว่า50 ล้านคนเนี่ย ดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะว่าไม่มีใครอยากได้แต่ที่เขาบอกว่าไม่เอาเพราะเขากลัวอย่างที่พวกนี้มันไปปั่นหัวไงคะคุณไปปั่นหัวเขานี่ว่าการกู้เงินมาครั้งนี้ทำให้ประเทศชาติเป็นหนี้นู่นนี่นั่นสุดท้ายจะต้องไปนั่งแบกหนี้สุดท้ายจะต้องเสียหายนู่นนี่นั่น เขาก็กลัวแต่ถ้าสมมุติว่าเขาได้ข้อมูลมาว่าเอ้ยอันนี้มันดีนะมันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วในที่สุดเนี่ยนะระบบการเงินหรือการใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่ระบบอย่างนี้อยู่แล้ว ถามจริงๆทุกวันเนี่ยนะฮะเวลาคุณจะเบิกถอนเงินเนี่ยมีใครเดินไปแบงก์บ้าง มีใครมีเขาเรียกอะไรนะมีใครมี book ของแบงก์บ้าง book แบงก์เนี่ยใครถือไปบ้างวันนี้ใครพก book แบงก์คุณมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวคุณจะซื้อของออนไลน์หรือคุณจะไปกินข้าวคุณจะไปอะไรเนี่ยนะคะคุณใช้สแกนก็ได้คุณอะไรก็ได้คุณไม่ต้องพกเงินสดเลยเพราะฉะนั้นพอมาถึงระบบนี้มันเป็นหาอะไร แล้วก็มาเยาะเย้ยบอกว่าไหนว่าไม่กู้ก็ตอนแรกเขาไม่กู้แล้วมึงก็เขาก็เชิญมาเอามาด่ากันนู่นนี่นั่น สรุปแล้วก็คือให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้รัฐบาลที่เป็นระบอบประชาธิปไตยเขาก็ต้องฟังเสียงทุกคนนะคะ ถ้าเกิดเขาใช้มาตรา44ป่านนี้ก็ฟันโชะแจกได้ไปแล้วจะบอกให้ ถูกไหมคะ นี่ก็รอดูเหมือนมึงนั่นแหละค่ะแต่มึงมาสกัดกั้นแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่กูจะได้เป็นเศรษฐีนะฮะมีรัฐบาลเศรษฐาตอนนี้ราคายาง50 บาทแล้วค่ะ และอีกหน่อยเดี๋ยวพืชผลทางการเกษตรต่างๆเมื่อเรามีการเดินทางออกไปเศรษฐาเป็นเซลแมน ไปหานายกจากนี้ที่ไหนเงินเดือนก็ไม่เอาวันหยุดก็ไม่มี นะคะทำงานจนกระทั่งกลุ่มทุนหลายๆกลุ่มนะคะตอบรับแล้วที่จะมาลงทุนตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย ต่ำๆที่เราจะได้ก็คือคนไทยจะมีงานทำ และทำงานกับบริษัทที่มีความมั่นคง ดิฉันบอกว่ามีที่ผ่านมาเนี่ยหลายสิบปีมาเนี่ยนะคะคุณเห็นไหมว่านายกคนไหนเขาทำอย่างนี้เขาอยู่แค่2 เดือนนะคะ นี่ก็เตรียมแล้วค่ะหลังปีใหม่เนี่ยนะคะก็จะไปนอนที่ทำเนียบวันไหนทำงานดึกๆไม่กลับบ้านค่ะ ไปหานายกอย่างนี้ได้ที่ไหนชอบเหรอคะนายกที่ออกมาโอ้โหนะคะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดถามจริงๆนะคะมึงอยากได้นายกหรือมึงอยากได้ผัว นะคะมันไม่มีความจำเป็นค่ะเรื่องรูปร่างหน้าตาหรืออะไรเอาสมองค่ะต้องการคนมีสมองมาทำงานไม่ได้ต้องการคนหล่อรวยนะหรือหล่อลากดินอะไรมึงเอาไปลากของมึงเองเลยค่ะกูไม่เอา นะคะ แล้วยังมีเรื่องของการสาธารณสุขอีกนะคะที่มันจะมีการเขาเรียกอะไรนะ30 บาท plus เนี่ย ก็คือโครงการ30 บาทก็จะต่อยอดเป็นว่าใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวซึ่งอันนี้นำร่องอยู่แค่4จังหวัดเท่าที่ฉันทราบนะคะซึ่งต่อไปเขาก็ต้องค่อยๆขยับเพราะอะไรถึงทำอย่างนี้เพราะว่าบางโรงพยาบาลยังไม่มีความพร้อมยังไม่ได้จัดระบบ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลครบ4ปีเกิดขึ้นแน่ค่ะ เราถือบัตรประชาชนใบเดียวสมมุติว่าเราไปต่างจังหวัดเกิดโอ้โหไปท้องเสียหรือไปไม่สบายที่ไหนก็เข้าโรงพยาบาลมันที่นั่นมึงไม่ต้องแห่กลับมากรุงเทพ หรือ พวก โรงพยาบาลจะบอกว่า ของคุณใช้สิทธิ์ที่นี่ไม่ได้ นะคุณจะต้องไปใช้สิทธิ์ที่ของคุณ ก็เป็นอันว่าถ้าเกิดจะรักษาที่นั่นก็ต้องจ่ายตังค์แบบนี้ อีกหน่อยจะไม่ใช่นะคะและอีกหน่อยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะคะก็คือ24 ชั่วโมง Thailand 24 hour ดิฉันเคยพูดเรื่องนี้นานแล้วค่ะ กรณีที่วันนี้นะคะเราในช่วงโควิดเนี่ยเรื่องของการ ซื้อของหรือทำธุรกรรมทางออนไลน์เนี่ย นะคะ ในบางประเทศเนี่ยในขณะที่เราหลับเนี่ยเขาขึ้นมาซื้อของนะคะแล้วเราหลับไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะหลับก็หลับไปแต่ว่านะคะรัฐเนี่ยหรือระบบงานของรัฐระบบราชการเนี่ยนะคะ ในบางส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับตรงนี้ต้องไม่หลับค่ะต้องไม่นอน นะคะแล้วก็การปฏิรูประบบราชการที่ฉันอยากจะบอกอยากพูดหลายครั้งมากนะคะกรณีที่เราไปทำธุรกรรมที่มันเกี่ยวกับราชการเนี่ย หลายคนเนี่ยต้องลางาน นะคะเพราะว่าไปวันปกติเนี่ยเป็นวันที่เขาทำงานต้องลางานไปทำธุรกรรมนู่นนี่นั่น ในขณะที่ราชการเนี่ยมันควรที่จะเอื้อประโยชน์หรือช่วยประชาชนค่ะ ไม่ใช่แบบว่าก็วันนี้กูหยุดอ่ะ มึงก็มาใหม่สิทั้งที่จริงๆแล้วส่วนราชการเนี่ยนะฉันบอกว่าตั้งแต่หลังคายันพื้นดินเนี่ยมันไปจากภาษีประชาชนแต่มึงไม่ตอบสนองประชาชนเลย บ่ายโมงเนี่ยนะหายหัวหมดแล้ว ต้องปฏิรูปเลยค่ะถ้าคุณจะทำงานกันอย่างนี้นะคะก็ลาออกไปอยู่ที่อื่น เขาจะได้รับคนอื่นเข้ามาเอาคนมีใจอยากจะบริการงานด้านบริการเป็นงานที่ถ้าคนชอบทำแล้วทำแล้วมีความสุขนะคะเราบริการใครแล้วเขารู้สึกพอใจเขารู้สึกแบบโอเคเนี่ยเราจะมีความสุขความสุขของเราหรือพูดง่ายๆว่าผลประโยชน์ที่เราทำให้เขาเนี่ยนั่นคือความสุขของคนที่ทำงานด้านนี้คัดเลือกมาเลยค่ะไม่ใช่แบบว่ายัดเยียดเส้นสายเข้ามาทำงานเช้าชามเย็นชามพอถึงเวลาที่จะต้องมีการปรับหรืออะไรพวกนี้ก็ปรับขึ้นไปแซงหัวลูกชาวบ้านเขามันก็เกิดปัญหาสิฮะ นะอันนี้ฝากเอาไว้เลยค่ะ นะในขณะที่วันนี้นะคะโลกมันไปถึงไหนแล้วในขณะที่เราหลับเนี่ย หลายประเทศมันลุกขึ้นมาซื้อของอ่ะแต่ประเทศไทยบอกว่า close ค่ะกูนอนค่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ Thailand 24 hour ต้องทำให้ได้ ไม่ได้หมายความให้ทุกคนเนี่ยนะตื่นขึ้นมาไม่ต้องหลับต้องนอนนะคะ สวัสดีค่ะคุณธวัชชัย เจ๊คะเจ๊เคาะความคิดไม่สร้างสรรค์สื่อบางคน ลง <laughs> ค่ะ คือจะบอกอย่างนี้ค่ะว่ารัฐบาลนี้เนี่ยนะคะ เขาเข้ามาเนี่ยเดิมพันของเขาสูงมากดิฉันกล้าพูดแทนเขาเลยว่าเพื่อไทยเนี่ย เขามีเดิมพันที่ต้องแบกเอาไว้สูงมากเพราะฉะนั้นไอ้แค่ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะคะมันจะทำให้พรรคเพื่อไทยถอดใจ แล้วก็ทำให้พวกคุณทำสิ่งนี้สำเร็จนั่นไม่ใช่เพื่อไทยละค่ะ ทำไมคะถูกรัฐประหารมา2 ครั้ง คือถูกยึดอำนาจ2 ครั้งถูกยุบพรรค2 ครั้งเนี่ย มันยิ่งกว่าแมว9ชีวิตอีกนะคะแล้วที่สำคัญเลยก็คือในระหว่างที่เขาทำงานหรือในระหว่างที่เขาได้เป็นรัฐบาลถูกกลั่นแกล้งสารพัด แล้วทำไม20 กว่าปีมานี่ นะพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ถูกกล่าวหา นะคะเป็นพรรคที่แบบว่ามึงโกงมึงนู่นมึงนี่ตระกูลมึงจะมาครองประเทศนู่นนี่นั่นทำไมครั้งนี้ก็ยังมีเกือบ11 ล้านเสียงเลือกเขา 10 ล้านเสียงขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่เด็กๆนะคะไม่ใช่ขี้ๆนะคะที่เลือกอ่ะ แล้วลองคิดดูค่ะว่าพรรคที่บอกว่าตัวเองเป็นพรรคที่ดีรักษาผลประโยชน์ยึดมั่นในหลักการเดี๋ยวต้องรอฟังต้องเอากฎหมายต้องนู่นนี่นั่นเป็นไงมึงเหลือ25เก้าอี้ อันนี้พิสูจน์อะไร มันพิสูจน์แล้วค่ะว่าคนเขาเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ2พรรค3พรรคที่ผ่านมาแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนกระทั่งถึงเพื่อไทยนั้นเขาอยู่ได้ด้วยผลงานอยู่ได้ด้วยสิ่งที่ทำให้กับประชาชนและสิ่งที่เขาทำให้กับประชาชนนั้นเนี่ยนะคะแม้ว่าจะมีคนไม่ชอบมันมีอยู่แล้ว แต่คนส่วนหนึ่งชอบ แล้วยินดีที่จะให้โอกาสพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาได้ทำ คุณอย่าลืมนะคะว่า นโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคบ้านเอื้ออาทรอะไรต่างๆที่ทำมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้มีโครงการไหนเลยนะคะของ รัฐบาลไทยรักไทยที่ถูกล้มเลิกไปโดยสิ้นเชิง ยังคงจ่อรอจะเอามาทำอยู่ทุกเมื่อ แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือเขาเขินนะเพราะว่าเขาโจมตีนโยบายประชานิยมเขาถึงมาทำนโยบายประชารัฐไง แต่ในที่สุดแล้วมันคล้ายกันแทบจะแยกกันไม่ออกแต่ดิฉันบอกว่าถ้าสมมุตินะคะว่านโยบายอันนี้ถูกทำโดยเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งกระเป๋าแต่มันต้องดีกว่านี้ และการกู้เงินก็จะไม่กู้จนกระทั่งต้องไปขยายแต่กลับกลายเป็นว่ากู้ไป แล้วเอามาทำประโยชน์แล้วมีเงินนะคะใช้หนี้ไปเรื่อยๆ